สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับวันนี้คุณครูก็ได้มาสอนนักเรียนในเรื่องของโครงสร้างภายนอกของสัตว์นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ อ่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับเรามาร้องเพลงสนุกสนุกเพื่อจะเข้าสู่บทเรียนกันก่อนนะครับเพลงนี้นักเรียนเนี่ยร้องกันได้อยู่แล้วนะครับคุณครูคิดว่านะครับก็คือเพลงเมาคลีล่าสัตว์เดี๋ยวเราไป ร้องเพลงพร้อมกับคุณครูนะครับอ้าวไปพร้อมกันเลยครับ อ้าวพร้อม หนึ่งสองสามเอาเมาคลีล่าสัตว์เอาเมาคลีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด มันฆ่าหัวมันฆ่าควายเอาเมาคลีล่าสัตว์เอาเมาคลีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด มันฆ่าหัวมันฆ่าควาย อ่ะนี่ก็คือเพลงเมาคลีล่าสัตว์นะครับเป็นการที่คุณครูได้นำบทเพลงนี้มาให้นักเรียนรู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานพร้อมที่จะเรียนรู้ในบทเรียนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องว่า มีอะไรบ้างในอวัยวะภายนอกของสัตว์หรือส่วนประกอบของสัตว์นั่นเองเอามาดูนะครับ ก่อนอื่นสัตว์อะไรเอ่ยนะครับนักเรียนบอกคุณครูนะครับเอามาดูกันครับ อาสัตว์แรกก็คือรูปอะไรลูกเป็นรูปของสิงโตเก่งมากนะครับนักเรียนรูปนี้คือรูปของสิงโตนะครับรูปต่อไป เป็นรูปของปลานะครับปลาอาศัยอยู่ในน้ำนะครับต่อมาเป็นรูปของ แมวนะครับจะสังเกตได้ว่านักเรียนบางบ้านนี่ก็จะเลี้ยงแมวกันอยู่แล้วนะครับเป็นสัตว์ที่นักเรียนเห็นอยู่บ่อยครั้งเลยนะครับต่อมารูปต่อไปคือรูปของสุนัขอันนี้ก็เหมือนกันจะเลี้ยงอยู่ตามบ้านของนักเรียนนั่นเองนะครับ ต่อมารูปของไก่นะครับ เป็นรูปของไก่นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นรูปของสัตว์ตัวใหญ่โตเลยนะครับคือรูปของช้างนะครับ อ่ะทีนี้จากสัตว์ที่คุณครูได้ให้เรียนดูภาพไป ส่วนข้างหน้าแล้วนะครับทีนี้เรามาเรียนรู้กันว่า สัตว์ที่นักเรียนเห็นเมื่อตะกี้เนี่ยโครงสร้างภายนอกของสัตว์เนี่ย เขาจะเป็นอย่างไรหรือประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่ารอบตัวของเรามีสัตว์มากมายหลายชนิดโดยสัตว์ส่วนใหญ่จะมีส่วนประกอบของร่างกายคล้ายคลึงกับคนก็คือคนก็คือตัวของเรานั่นเองนะครับส่วนประกอบของร่างกายเรียกว่าอวัยวะซึ่งอวัยวะภายนอกของสัตว์จะมีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกันไป เพื่อ ให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนะครับจะเห็นได้ว่า สัตว์กับคนมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะครับยกเว้นอย่างเดียวที่เรียกไม่เหมือนกันก็คือสัตว์จะมีขาถูกไม่ถูกลูกแต่คนเราจะมีแขนนะครับแต่ลักษณะอย่างอื่นก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันแล้วก็สัตว์บางชนิดเนี่ยจะมีจมูกที่ยาวถูกไม่ถูกนะครับเนี่ยมันก็จะก็จะมีลักษณะของเท้าที่แตกต่างกันแต่ ทั้งหมดทั้งนั้นเราก็จะเรียกเขาว่าเท้านะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ อ่ะมารู้จักอวัยวะภายนอกของสัตว์กันนะครับ อ่ะทีนี้สัตว์โดยส่วนใหญ่จะมีอวัยวะภายนอก เหมือนกันก็คือหนึ่งมี หูมีตามีจมูกมีปากและก็ ขาและก็เท้านั่นเองนะคะคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดู ในคลิปก็คือเป็นรูปของยีราฟนะครับซึ่งคุณครูได้บอกตำแหน่ง ของอวัยวะภายนอกให้นักเรียนได้เห็นแล้วนะครับ ตาอยู่ส่วนไหนนะครับมีจมูกมีปากมีหูมีขาและเท้านะครับอันนี้ก็คือเราจะเรียกภาพรวมของเขาว่า อวัยวะภายนอกซึ่งข้างต้นตอนที่คุณครูเคยสอนนักเรียนในคลิปของอวัยวะภายนอกของคนหรือมนุษย์คุณครูบอกว่าเราจะต้องมองเห็นด้วยตาเปล่าของเราจึงจัดว่าสิ่งเหล่านั้นคืออวัยวะภายนอกของสัตว์ก็เช่นเดียวกันนะครับเรามองเห็นด้วยตาของเราและระบุได้ว่า ไหนคือตาไหนคือจมูกไหนคือปากไหนคือหูไหนคือขาและเท้านะครับอันนี้เป็นข้อสรุปนะครับเขาบอกว่า อีกครั้งหนึ่งนะครับคน แล้วก็กับสัตว์เนี่ยจะมีอวัยวะที่คล้ายคลึงกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูเขาบอกว่าแต่สัตว์บางชนิดอาจจะมีอวัยวะภายนอกบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปจากสัตว์ส่วนใหญ่ หรือมีอวัยวะบางส่วนเพิ่มขึ้นมากเพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตควายควายเพิ่มอะไรออกมาลูกควายเพิ่มเขาออกมา นะครับปลาก็จะมีพวกครีบนะครับเข้ามาแล้วก็นกก็จะมีปีกนะครับดังนั้นเนี่ยสัตว์บางชนิดก็จะมีอวัยวะที่บางอย่างแตกต่างไปจากสัตว์ชนิดอื่นๆเพื่อการดำรงชีวิตของเขานะครับทีนี้ ให้นักเรียนทำกิจกรรมโครงสร้างภายนอกของสัตว์อันนี้วันนี้แบบสบายง่ายๆสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับก็คือให้นักเรียนวาดภาพโครงสร้างภายนอกของสัตว์วาดสัตว์มาหนึ่งตัวแล้วก็ชี้บอกตำแหน่งว่าส่วนไหนคือตาส่วนไหนคือปากส่วนไหนคือจมูกส่วนไหนคือหูส่วนไหนคือขาและเท้านะครับพร้อมตกแต่งให้สวยงามนักเรียนสามารถเลือก ที่จะวาดสัตว์ชนิดใดที่นักเรียนชอบก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตกแต่งระบายสีให้สวยงามพร้อมกับระบุตำแหน่งของอวัยวะภายนอกนะครับซึ่งคุณครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าอวัยวะภายนอกของสัตว์เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าจะประกอบไปด้วยหนึ่งตาสองหูสามจมูกสี่ปากห้าขาและเท้านะครับดังนั้นขอให้นักเรียนที่น่ารักในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของครูทุกคนนะครับมีความสุขกับการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมาเจอกันในคาบต่อไปนะครับจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขออัดคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ